จอม นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้คือรังนกที่ได้มาจากกลุ่มธุรกิจรังนกในปัตตานีน่ะ
อ๋อ ที่นี่มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกด้วยเหรอ
ใช่มีหลายที่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นที่คณะวิทย์ของมอเรา หรือว่าจะเป็นที่แหลมทองรังนก แล้วก็มีของกูแมโกะด้วย
อืมจอมพอทราบไหมว่าที่นี่มีการทำธุรกิจรังนกในลักษณะไหนหรือว่ามีขนาดใหญ่หรือเปล่า
อืมเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเราจะพาละไปหาผู้รู้ที่เกี่ยวกับธุรกิจรังนกกันดีกว่าไหม
ได้
โอเคงั้นไปกันเลย
ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับอาจารย์
อาจารย์โชคชัยเหลืองทุวปราณีตครับหัวหน้าการศึกษาการสร้างบ้านรังนกนางแอ่นต้นทุนต่ำกันครับ
แนะนำตัวให้ฟังหน่อยครับ ครับ เอ่อผมอาจารย์โชคชัยเหลืองทั่วปานีตครับ เป็นหัวหน้าโครงการ การศึกษาการสร้างบ้าน นกแอ่นกินรังต้นทุนต่ำครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากทราบว่าในการที่นกจะเข้ามาอยู่ในบ้านที่เราสร้างค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ
คือเราก็อาศัยนะฮะเขาเรียกความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะ ที่เราดูจากธรรมชาตินะฮะความเป็นอยู่ของนกอะนะครับ ธรรมชาติมันอยู่กันยังไงนะฮะเราก็เรียนแบบนะธรรมชาตินะฮะทำให้สภาพบรรยากาศนะฮะภายในบ้านที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับสภาพธรรมชาติ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าดั้งเดิมแล้วนกอาศัยอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะ นกอาศัยอยู่ในถ้ำตามธรรมชาติและถ้ำตามทะเล ซึ่งในภาคใต้ของเรานะคะ สามารถพบเจอได้เยอะไม่ว่าจะเป็นที่เกาะสี่เกาะห้าและเกาะหมากของจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ
ค่ะลักษณะตัวอาคารนะคะที่จะทำให้นกเข้ามาอยู่ในบ้านที่เราสร้างนะคะ นั่นก็คือการที่ทำเลียนแบบธรรมชาติของนกนะคะ โดยการที่ทำให้ลักษณะของบ้านที่เราทำนะคะ มีลักษณะคล้ายถ้ำค่ะ อย่างเช่นหนึ่งมีความชื้นสองนะคะแบบมีผนังคล้ายๆถ้ำหรือว่าอากาศบริเวณในนั้นนะคะคล้ายๆถ้ำค่ะ และอีกจุดดึงดูดที่ทำให้นกเข้ามาอยู่นะคะ นั่นก็คือการเปิดเสียงนกค่ะ การเปิดเสียงนกก็คือเราจะเปิดตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการที่เรามีขี้นกอยู่ในบ้านค่ะ เพราะว่าเหมือนกับถ้ามีขี้นกอยู่ในบ้านนะคะ นกมันจะบินผ่านแล้วก็ได้สูดดมกลิ่นนั้นนะคะ แล้วก็คิดว่าแบบเป็นรังที่นกอยู่ค่ะ ก็ทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้นกเข้ามาอยู่ได้ค่ะ
ราคาถ้าหากดิฉันสนใจที่จะทำธุรกิจรังนก แต่ตัวดิฉันเนี่ยมีต้นทุนต่ำนะคะ ดิฉันสามารถที่จะศึกษาจากไหนได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจรังนกต้นทุนต่ำนะคะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ทางคณะวิทย์ค่ะ จะได้จะมีการเปิดทำโครงการนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการสร้างบ้านรังนกสำหรับผู้ประกอบการใหม่ค่ะ ถ้าหากมีใครที่สนใจนะคะ สามารถมาเรียนรู้ได้ในเดือนธันวาคมค่ะ ค่ะในส่วนของวิธีการรักษาบ้านของนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกทั้งภายในนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ เราจะเน้นการในการรักษาภายนอกนะคะ ซึ่งให้ภายนอกนะคะสะอาดอยู่เสมอ ซึ่งป้องกันที่จะไม่ให้หนูเข้าไปนะคะ ในส่วนของการรักษาภายในนะคะ ก็คือให้เรานึกภาพดูนะคะว่านกนางแอ่นนะคะ เป็นนกที่ทิ้งก้นลงมานะคะ ซึ่งเวลาเขาถ่ายนะคะ ถ่ายของเขาเวลาที่จะเป็นผงหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ จะมีกลิ่นเหม็นมากค่ะ ในส่วนของการเก็บรักษาทำความสะอาดนะคะ คือเราจะเก็บเป็นบางที่นะคะ จะเป็นสัปดาห์ละครั้ง บางที่จะเป็นสองสัปดาห์ครั้ง หรือว่าบางที่ก็จะเป็นรอบเดือนครั้งค่ะ สำหรับขี้นกนะคะ ถ้าหากพูดถึงขี้นกแล้วนะคะ ขี้นกก็คือถ้าเป็นสำหรับเรานะคะ ก็คือขี้นกจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีมูลค่านะคะ แต่ถ้าในวงการของคนที่เลี้ยงนก หรือว่าทำเกี่ยวกับธุรกิจรังนกนางแอ่นนะคะ ขี้นกค่ะ เป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากค่ะ จากที่พี่เขาเล่าได้ได้เล่ามานะคะว่าเหมือนกับบางที่นะคะก็คือเริ่มจากที่จะสร้างบ้านนกนะคะ แล้วก็เขาจะเริ่มมาขอซื้อขอซื้อขี้นก บางที่ก็มาขอค่ะ หรือว่าบางที่นะคะแบบมีตึกนกใหญ่มาก แต่ว่านกไม่ได้เข้าไปอยู่ หรือว่านกเข้าไปอยู่น้อยมาก ก็เลยทำให้เขาต้องมาซื้อขี้นกจากที่อื่น เพื่อไปใส่ให้นกเข้าไปเพื่อไปใส่ในบ้านนกของเขาค่ะ และนี่นะคะคือขี้นกเนี่ยค่ะ จะทำให้นกอะค่ะเข้ามาอยู่ในบ้านของเขามากขึ้นค่ะ จากที่เราได้เกริ่นนำไปในตอนแรกแล้วนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องรักษาความสะอาดภายนอกนะคะ ก็นั่นเป็นเพราะว่าเราต้องรักษาความสะอาดเพื่อที่จะไม่ให้หนูเข้าไปนั่นเองค่ะ ถ้าหากหนูเข้าไปแล้วนะคะ หนูจะไปแคะหรือว่าไป ไปแทะอันนั้นนะคะ ตัวรังนกค่ะ เพื่อจะทำให้ตัวรังนกเนี่ยค่ะ จะมีความเสียหายได้ค่ะ ซึ่งถ้ามีความเสียหายแล้วทั้งหลังนั้นก็จะใช้การไม่ได้เลยค่ะ และหนูนะคะเป็นตัวที่จะเป็นตัวที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่ตัวรังนกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในจังหวัดปัตตานีนะคะ มีการรวมกลุ่มกัน ซึ่งกลุ่มนั้นนะคะ เรียกว่ากลุ่มรังนกปัตตานีนะคะ ซึ่งภายในกลุ่มนะคะจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจรังนกต่างๆค่ะ และนี่นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนผู้จำหน่ายกลุ่มรังนกปัตตานีค่ะ ไปสัมภาษณ์พี่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับตัวแทนของกลุ่มจำหน่ายรังนกนะครับ เดี๋ยวขอให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะ
ครับผมปัทวีใจโตนะครับเอ่อเป็น หนึ่งในผู้จำหน่ายรังนกแบบขายส่งออนไลน์นะลองของผมเป็นแบบไม่มีหน้าร้านนะครับ ก็ อยู่ในจังหวัดปัตตานีเนี่ย
ขนาดของธุรกิจรังนกของพี่อะครับมันเป็นขนาดย่อยหรือว่าเป็นแบบขนาดมาตรฐานว่าระดับ
เอ่อถ้าถ้าเป็นไซส์เนาะ เอส เอ็ม แอล ผมผมยังเรียกตัวเองว่าเป็นไซส์ S เนื่องจากว่าจำนวนที่ผมเก็บได้ถ้าเทียบกับบางคนนะฮะที่ผมเคยเจอคือเดือนหนึ่งเขาได้สิบกิโลผมไม่ถึง ผมมีสองกิโลนี่ก็เก่งละสามกิโลก็เก่งละอ่าแล้วแล้วแต่
ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมธุรกิจของกลุ่มรังนกปัตตานีนะคะเป็นธุรกิจไซส์ เอส นั่นก็คือว่าธุรกิจของเขานะคะไม่มีการจัดตั้งโรงงาน ไม่มีการทำสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเอง อย่างเช่นการทำผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม แต่ที่นี่นะคะมีเพียงแค่การส่งรังนกเพื่อไปขายต่อกับโรงงาน หรือว่าไปขายต่อกับคนที่รับซื้อในกลุ่มต่างๆ นั่นเองค่ะ และก็นี่นะคะทำเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมธุรกิจของเขายังเป็นธุรกิจไซส์ เอส นั่นเองค่ะ แล้วสำหรับวิธีการเก็บเกี่ยวรังนกนะคะ ก็จะมีขั้นตอน ในต่อไปนี้เลยค่ะ
การการเก็บรังนกนะครับบางที่บางที่นะครับใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำฉีดที่รังก่อน ไล่ฉีดให้หมดเลยฮะเพื่อให้มันชื้นนิดหน่อย หลังจากนั้นก็แซะมันออก เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับบางที่เก็บสดเก็บสดก็คือมันอยู่ในสภาพไหนก็เอานั้นไปแซะเอามี เหมือนที่ช่างก่อสร้างใช้ฮะเขาเรียกเกียงที่เป็นแบนๆแซะเข้าไปแล้วก็ดึง
สำหรับราคาของรังนกนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ที่ทำให้คนที่แบบสนใจในธุรกิจของรังนกมากขึ้นนะคะ เพราะว่าราคาของรังนกนะคะ เป็นราคาที่มีมูลค่ามากค่ะ เมื่อเมื่อก่อนนะคะ ราคาหนึ่งกิโลนะคะ เกือบเหยียบแสนนะคะ ก็คือประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็มีราคาลดลงเป็น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น หลังจากนั้นจนปัจจุบันนี้นะคะ ราคาก็แค่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นั่นเองค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับพวกเราก็ถึงกันแล้วนะครับที่บริษัทแหลมทองรังนกไทยครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทแหลมทองรังนกกันครับ ครับพวกเราก็อยู่กันที่รังนกแหลมทองครับวันนี้ก็อยู่กับพี่นานครับเป็นคน คิว เอส หรือว่าเป็นผู้ดูแลคุณภาพนะครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กับพี่นานกันครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพี่น้อง ค่ะ
ค่ะ ชื่อสรีนาเวหาระค่ะอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพค่ะ คิว เอส ของบริษัท
ค่ะอยากทราบว่าธุรกิจรังนกของแหลมทองเนี่ยค่ะทำมามีระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
ก็ ปีนี้คือเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ก็คือบริษัทจัดตั้งบริษัทปีห้าเก้าจดทะเบียนก็ปีห้าเก้าดั้งเดิมแล้วก่อนที่จะเป็นโรงงานใช่ไหมคะคือทางผู้บริหารคือแกก็ได้ศึกษาแล้วก็ทำรังนกมาแล้วคือก็นานเป็นสิบปีแล้วค่ะก่อนก่อนที่จะมาเป็นโรงงานอีกห้าปีอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือจากที่ทราบมานะคะว่าแบบมีหลายๆที่มากเลยค่ะที่ทำเกี่ยวกับบ้านนกแต่ว่าไม่มีนกเข้าไปอยู่อะค่ะแล้วที่นี่อะค่ะมีจุดดึงดูดที่ทำให้นกเข้ามาอยู่ในบ้านของที่โรงงานเนี่ยค่ะได้ยังไงอะคะ
อ๋อ ก็คือทางผู้บริหารคือก่อนที่จะมีบ้านก็คือศึกษาทิศทางของลมว่านกจะเข้ามาทางนี้ก็ศึกษาเกี่ยวกับทิศทางและคือความเย็นความร้อนค่ะ แล้วก็ในการจัดตั้งบ้านก็คือแรกๆที่ตั้งก็คือเราต้องเปิดเสียงเสียงนกให้นกเข้ามาปั๊บแล้วก็เข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ามา
เป็นสองผลิตภัณฑ์ค่ะ คือเป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือก็จะแบ่งเป็นหลายๆอีกจำแนกไปว่าเป็นเกรดอะไรมั่ง แล้วก็อีกตัวนึงคือเป็นแปรรูปเป็นรังนกพร้อมดื่มค่ะ ก็จะเป็นในกระเช้านี้ก็จะมีหลายๆสูตรเข้าไปนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับ พวกเราก็อยู่กันที่ฟาร์มเอาท์เลทครับ
ค่ะซึ่งฟาร์มออเลตนะคะจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะที่เป็นที่มีการจำหน่ายของรังนกแหลมทองค่ะ
ครับ ซึ่งในตัวจังหวัดปัตตานีนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ที่ด้วยกันคือ หนึ่ง ฟาร์มเอาท์เลทแล้วก็ สอง นะครับ ที่อเมซอนครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะจะพาไปดูนะคะว่าในฟาร์มเอาท์เลตนะคะมีการจำหน่ายรังนกแหลมทองนะคะในลักษณะไหนบ้างนะคะไปเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะพาไปดูแบบกล่องนะคะที่แบบไว้นำไปฝากคนอื่นนะคะว่าเป็นยังไงค่ะตามกันไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของกล่องนะคะซึ่งสามารถนำไปพาไปทำเป็นของฝากหรือว่าอะไรต่างๆได้นะคะทั้งหมดมีหลายรสด้วยกันค่ะอย่างเช่นรสสูตรน้ำกรวดสูตรน้ำใบเตยเป็นต้นค่ะสำสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของรังนกนะคะก็ถ้าผ่านทางนี้นะคะก็สามารถแวะมาแถวนี้ได้ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นในตัวส่วนของอาคารที่จะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ของเยาวชนนะครับ ก็เพื่อที่ก็เพื่อที่จะให้มีการสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน แล้วก็ให้คนในชุมชนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ในการทำรังนกนั่นเองครับ
และเรานะคะจะไปดูกันนะคะว่าคนในจังหวัดปัตตานี หรือว่านักเรียนที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ รู้จักธุรกิจเกี่ยวกับรังนกในจังหวัดปัตตานีนะคะ มากน้อยเพียงใดกันค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าก้าค่ะรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจรังนกในปัตตานีไหมคะ
ยังไม่รู้จักค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่รู้ว่าที่ในจังหวัดปัตตานีเนี่ยค่ะมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกด้วยค่ะ
รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งทำให้ผู้คนในชุมชนมีรายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะอยากทราบว่าก้าค่ะรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจรังนกในปัตตานีไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วก้ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ในจังหวัดปัตตานีเนี่ยค่ะมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกด้วยค่ะ
ก็คือรู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีใช่ไหมคะค่ะไม่ทราบว่าทั้งสองคนนะคะรู้รู้จักธุรกิจรังนกในปัตตานีไหมคะ
ไม่เคยทราบเลย
อืมแล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างคะพอรู้ว่าในจังหวัดปัตตานีอะค่ะมีธุรกิจเกี่ยวกับรังนกด้วยค่ะ
ก็รู้สึกแปลกดีค่ะ เพราะว่าก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีที่ปัตตานีด้วยอืม
อืมนี่ก็เป็นคนปัตตานีไม่เคยได้ยิน อืมเป็นคนปัตตานีตั้งแต่เดิมเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยได้ยิน
อ๋อโอเคจากที่ได้ไปสอบถามคนในจังหวัดปัตตานีมานะคะ ทุกคนนะคะต่างพูดกันเสียงเดียวกันว่าไม่เคยรู้จักค่ะ และก็ไม่เคยรู้เลยว่าในจังหวัดปัตตานีนะคะ มีเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกด้วยค่ะ นับได้ว่าธุรกิจรังนกนะคะ เป็นธุรกิจที่แปลกใหม่มากเลยค่ะสำหรับคนในจังหวัดค่ะ
เนี่ยนะครับลาจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์มันครับ ก็ทำให้เราเห็นถึงปัจจัยสำคัญในการสร้างรังนกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคาร เรื่องของอุณหภูมิที่ต้องมีความชื้นสูง อีกทั้งในเรื่องของราคาที่มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปครับ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่มีทั้งขนาดย่อยแล้วก็ขนาดใหญ่อีกด้วยครับ เนี่ยครับร้านธุรกิจรังนกเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจอีกหนึ่งธุรกิจเลยก็ว่าได้ แล้วก็พวกเรานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาศึกษาแล้วก็ได้ลองมาลิ้มรสถึงรสชาติของรังนกแท้ๆที่รังสรรค์โดยกลุ่มจังหวัดชาวปัตตานีครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ